Initiating System one. System one loaded.
สวัสดีครับพี่ซี วันนี้กับการกดแรงห้าคนกับ
เกมเมอร์
อ้าเกมเมอร์
อีกแล้ว
โอ้โหเกมเมอร์
แคทแชร์
ดูคนอัดคลิปนะครับ
ไปดูในตัวเกมแล้ว
ไอฟอเรน
เจ้าของช่องลืม
ฟอเรน
เสียงโคตรมึน
อัดคลิปบ่อยมาก
ระเบิดมามาหลอดระเบิดมาพี่ฮาน้ำ ระวัง
ระเบิด เอ็กซ์คิวระเบิดระเบิดไม่ใช่ช็อกช็อกระเบิด ช็อกที่ช็อกทีเดียวตายอ่ะ
แวนเขียวลอเรียวเขียว มูลาดเขียว เขียวกันเต็ม
ไม้เสียงไม่มีอ่ะสุดแล้วจะไม่มีอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เสียงดาวก็ใช่
มันไม่ได้ออกทุกรอบดิ มันสุ่มเป็นรอบหรือเปล่า
อ๋อโอเกิน ไหม
ไม่ทราบครับ
อ๋อรู้
เราได้ห้าสิบเปอร์ไปเล่นบนเนี่ย
แต่ ไปกดฟอเรนกันดีกว่า เฮ้ย
เอา
ไม่ได้ไปกินแตกมา
สะบัดออกไปเอามาเอามามา เยอะไปเยอะไปเยอะไป
กูก็มีสปีดเหมือนมึงอ่ะ
ตีคอเล็ก
กลางเยอะมากเฮ้ยแวนแวนแวนวิ่งขึ้นไปบนแล้วแวนวิ่งขึ้นไปบนแล้ว
เฮ้ยเอาแวนมาบนเฉย
แวนวิ่งขึ้นไปแก๊งบนแล้ว
อ๋อ มาเร็วดิมาเร็วดิแครี่เราอะเอาเล่นกลางเฉย
โอ้ก็ เอาปาดผิดได้
เขาเล่นกันอยู่ตรงกลางอะ
อ้อ ไม่ซีไม่ซี
ตอนแรกผมเห็นแวนเกือบเต็มหลอด
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
อ๋อ
เราเรื่องลงเบาไม่ดูนะ ไม่พอดีกำลังมาไปมาแล้วไปมา เราเรื่องลง คนเซนอยู่กลาง
เอาลืมออกของ
เวลาก็อยู่กลาง
ออกของผิดไม่ใช่ลืมออกของ มาเรียกฟิกแล้ว
มูลากำลังลง
โอ้เฮเต้เอาหมดเลยเฮเต้
มูลากำลังลงนี่มูลาระวังมูลา มูลาอยู่ล่าง
ไม่แบ่งเลยอะ ไม่เป็นไร
ลองแบ่งนะก็เวลานะ
ลายังไง
อาเขา
โอ้ลาคีปุย
ไม่ได้ตีรัวเหมือนเฮเต้
อุตส่าห์ อุตส่าห์อุตส่าห์ยืนด้านหลังรอลาดไฮเล้งแจ๊กจะดีตัว ช่วยปล่อยลากตายไป
ลาดเยอะดีนักไปไป <laughs> ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
กันป้อมตัว
อาแตก โอ้แตกเลยเหรอ
เล่นบนเล่นบนเล่นบน
ไม่มีไม่มี
แวนมาโอ้โอ้โอ้
มันไม่กันเหรอ วอต
ทำไมรู้สึกเหมือนมีอะไรจากข้างล่าง
มันหลอกว่าเข้าป่าหรอ
อ้าว เฮ้ยศูนย์ศูนย์ห้าแล้วน่ะ
เออมูลาตีไฟไม่ตายน่าจะเก็บสเต็ปคนนี้ไป
ป่าซัพพอร์ตมาแล้ว ได้เลย
ตีฟ้าตายแล้ว ขึ้นไปแดง ดูจากทรงก็น่าจะใช่ แล้วเก็บแตกเสร็จแล้ว
อืม อะไรอ่ะ
เราเลี้ยวลงเราเลี้ยวลงเราเลี้ยวลง
หนึ่งศูนย์สิบสองใช่
อ่ะเราเลี้ยวไม่ลง
แต่ผมยังศูนย์อยู่เลย เล่นเล่นแวนเล่นแวนเล่นแวน เอ้ยคิวแรก
อ่ะตายเลย
ไม่ต้องเปิดอันตีรัดก็ได้นะขอร้อง
น่าจะเป็นลาดเลียน
Your team has destroyed a tower.
อ๋อที่มาโดนสับตาย
ดูบุรัดฟันแล้ว บุรัดฟันตีแล้วบุรัดอันตีแล้ว
เล่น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 โอ้โหโคตรแรงโอ้
บุรัดรู้บุรัดรู้บุรัดรู้เขียวยังไม่แตกเขียวยังไม่แตก
ยโดนสับแมว
ไปไหนแล้ว ยุย ต้องตีสกิลพีมันแรงอะไอ้บุรัด บุรัดอยู่นี่
ไอ
ปกติไม่ทันแม่งโดนตัน บุรัดอยู่ในหญ้าบุรัดอยู่ในหญ้าบุรัดอยู่ในหญ้า
ด้านไหนวะ
หญ้าข้างเห็นศพกูเหรอวะมึงไม่เห็นศพกูจริงดิ
You have defeated an enemy.
เราได้กลับบ้านแล้วแหละ อันนี้มันกำลัง
ศพมาจาหาย
มันกำลังเข้าฟ้าเว้ย มันกำลังเก็บสแต็กออกมาแล้วเดี๋ยวกูบอก
นะ
อ่าพี่ร้านกับหมา
นี่ไง สีฟ้าตายแล้วมันไม่เก็บสแต็ก
อ่า Eland'orr ผมเล่นเป็น Rune Rampage นะ
เป็ดเฉย
มันก็เลยตีช้า ไปนิดตอนต้นเกม
บุราเก็บแตก บุราไม่ได้เก็บแตก
สวยเต้ง
อุ้ย อุ้ย
Has been defeated.
แต่ โอ้ยมันมาหลอก
Onslaught.
แม่
เฮ้ยช็อก โอ้โดนผมล็อกของด้าน
ไปละ เฮ้ยสฟิกเหรอไม่นะ
ประเด็นไปแล้ว
แวน
Defeated. An enemy has been defeated.
ไม่ได้
Your team has destroyed a tower.
โอ้ไม่ให้เลือดกูอีกกลับบ้านก็ได้ไว้เวียน
เลือดข้อเดียวกลับมาไปเถอะ
เมียนตีไงกูไม่ต้องกลับบ้านก็ได้ใส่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 
เกมจบที่ป้อม
ติดแดง เดี๋ยวดาวแล้ว
นี่
ออกครับ หลังแตกพ่าย
อ้าว โอ้โดนตัน
แตกโหด แต่
Triple kill.
เอ้ยเริ่มแหลกละรีบจบกันเถอะ
Onslaught.
จี จี
โอ้โห เดี๋ยวรับความเสียหายเยอะสุดอีกแล้วเหรอ <laughs> จริงๆด้วย โอ้โหรับความเสียหายเยอะสุด
สลอเตอร์นี่สามารถเป็นมโนมศาสตร์ได้นะ ในกรณีจะ เกราะมหาศาล